ไม่ใช่
ใช่ปะใช่โรงเรียนไหม
อันนี้
พี่เชเห็นโรงเรียนไม่ได้พี่เชจะข้างใครบ้านนี้อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ
อ๋อ
อยู่ใกล้โรงเรียน
อ๋อ
อ๋อพี่เชอยากไปโรงเรียนเหรอลูก
อ๋อ อันนี้ใช่หนึ่ง
เหรอ
อันนี้ที่เงินนี่ค่ะ
เหรออยากไปโรงเรียนเหรอลูก ใช่ปะ
ฮะ
อยากไปโรงเรียนใช่ไหม
เอากลับอ่ะ
กลับโอ้ยเขากลับกันหมดแล้วโรงเรียนปิดแล้ว
ปิด
ปิดห้องแล้วใช่ไหม
อุ้ยอ่ะ
อะไรอะ
เงียน
โรงเรียนเขาปิดแล้วอะไรอะลูก อะไรอะแมลงวันเหรอ
งาน
อือหือ สวัสดีครับพี่ก้าว
สวัสดีป้านาง
สวัสดีแล้วค่ะ ใครเขาอยากดูแมวไอ้เชเขาอยากดูแมว
อยากดูแมวบรรลุแขกมา อยากดูแมว เอานางเข้ามา
เนี่ย
ป้านางเคพูดได้ยังอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีป้านางยังเนี่ย
พูดได้แล้ว
เค
เป็นไหมลูกสำลีไปไหนอ่ะ
จับมือหน่อย
พี่เชชอบไหม
อายุเท่าไหร่ละป้านาง
เคชอบไหมครับจับดิโอ้ยเขามาหาเขาเคเลยนะเขารู้ว่าเคอยากหาเขาเคเลยแต่เขาหาเคเลย โอ้
พี่เชนั่งลงสิลูก
ดมเลย นั่งลงสิลูกนั่งเล่นกับเขาได้จับดิลูกจับไม่กัดลูกจับ จับดิลูกโอ้อยากเล่นแมว โอ้ รอจ้ะ
เบาๆสิคะลูกเบาๆ
ไม่แรงไม่แรงเนอะช่างเถอะ
พี่เชจับเขาเบาๆ
ไม่แรง
เบาๆพี่เชจับได้ไหม
น้ำตาล จับมาให้น้องเลยดูนะ จับได้ไหมลูกจับได้ลูกจับได้ไม่กัดไม่ทำไม่ทำไม่จับนี่รูปหลังรูปหลัง เขากลัวเขาแปลกเขาแปลก
พี่เชชอบไหมคะลูก
ชอบไหมลูก
ชอบไหมคะ
อยากให้นะ
น้ำตาลเขาเล่น
เอาไหม
เอาไหม
เอาไหมโอ้โหอยากหน้าเลยลูก เฮ้ยหน้าเอาด้วย
เหรอ เอาแมวเหรอลูก
เนี่ยมันดีนางไม่ขี้เละเทะอะไรอะไรเยี่ยวเยี่ยว
เรียกสิ นี่ไงมันอยู่กับมีด้วย เอาไหมพี่เชเอาไหมคะเอาเรียกน้ำตาลสิ
เรียกน้ำตาลนี่สำลีไปไหนอะก้าวหยิบสำลีมา
น้ำตาล
จับสำลีมาให้น้องเคดูดิ
เรียกสิ
ไม่เอานะครับ เอาสำลีมา
สำลีอยู่ไหนอะ
สำลีอยู่ไหนมา
โอ
จากน้ำตาลสำลีเอาสำลีมาให้น้องเคดูดิ
้ พี่เชชอบไหมคะลูก
ชอบไหมลูก
ชอบเหรอคะ
โอ้เขาชอบแมว
ชอบแมว
โอ
เช้เช
เดี๋ยวให้เขาอุ้มก่อนเดี๋ยวค่อยถ่าย เดี๋ยวถ่ายดำดีไอ้น้ำตาลด้วยไอ้ดำดีด้วย ตัวโน้นอะ
เชชอบไหมคะ
ตัวโน้นตัวเมีย ดูตาโตเลยี
สำล
ตาโตเลย
พี่เชเรียกสิ
น้ำตาล
ชื่ออะไรนะตัวนี้
น้ำตาล
น้ำตาลอุ้ยน้ำตาลตัวใหญ่มากหล่อด้วย
หาไม่เจออะไร
พี่สำลี ลูบเบาๆจับเบาๆสิพี่เชชอบเขาไหมคะ
ดำลี เจอไหมก้าว
ไม่เจอละ
เจอ เจอไหมลูก เจอไหมคะ
เดี๋ยวให้เขาดูตัวอยู่ไว้ห้องบรรลุนะ
ลูบสิลูบพุง
นอนแอบนอนแอบ
อันนี้
ชอบไหมคะ
ไอ้ดูไหนทั้งนี้เอ้ย
ยายไม่ต้องไปหา
ที่อยากนี้ดู
กลัว
ชอบไหม
มาให้ดูตรงนี้
สวยมากเลย
สวยมากเลยเหรอลูกพี่เชชอบไหมนี่รูปเขา ชอบพี่เชลองรูปเหรอ
กลัวเนี่ยถึงไปแอบด้วย
พี่เช
กลัวนี่แอบนี่
เหรอ พี่เชดูสิ
มาดูมาดูให้ตา ให้ดู เห็นไหม
หล่อเชียวนะปะรุด
จับอุ้มได้รุดมัน
ไม่เอายายเดี๋ยวมัน
หล่อเชีย หล่อเชียตัวใหญ่บลึงตึง
นี่มาดูตัวนี้เลย
ตัวใหญ่
ตัวนี้เขาก็หล่อมีถุงมือด้วยนะ
นี่ มาดูนางมาดูตัวนี้เขาขาว จ่อง
หล่อนะเรา
ตรงนี้ค่ะ
พี่ก้าวไง
ทำดีโอ้โ
พี่เกิล
พี่ก้าวตัวเบิ่มเลยตัวเท่าพี่ก้าวเลยอ่ะ
ห น่ะแล้วติดตามของ ดีจังเลย มีแมวก็ดีไม่มีหนูเลยเงียบ
สำลีวิ่งเจ้นเลยเหรอสำลีวิ่งหนีเลยเหรอพี่เชชอบไหมคะลูก ฮะพี่เชชอบไหมคะ
พี่เคชอบไหมลูก ชอบแมวไหม
ชอบเหรอเรียกสิสำลี สำลีแล้ว
ดีขี้กลัวนะ
สำลีแล้วก็อะไรอีกพี่ก้าวอันนี้ชื่ออะไร
น้ำตาล
ชื่อ
น้ำตาล
ตาล
น้ำตาลใช
อัน่นี้ตา
ทำไม อีตอนที่มันตัวยิ่งตอนที่มากับพ่อไงเขาเดิน
ล
ก็มาเล่นใช่ไหม
ทำมอง มาเล่น พี่น้องว่า ถ่ายรูปใหญ่ได้เห็นไหม
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้สิงห์ตาล
อันนี้สีน้ำตาล
โอ้รู้ด้วยว่าสีน้ำตาล
สีน้ำตาลอันนี้สีอะไรคะสีเชเชไหมคะ
เอาเชอุ้มน้ำตาลจะได้ถ่ายให้แม่ถ่ายรูป เอาไหม
อุ้มไหมคะ
เอาไหมเดี๋ยว
อยากอุ้มยาย
อยากอุ้ม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ยังกลัวอยู่
ยังกลัวอยู่ยังไม่คุ้น
ยังกลัวอยู่